พาโดลูพาโดลู
วูฟ <coughs> นี่มีอุ้ยมี ห้า เอ ด้วยเหรอ อุ้ย เท่เลย
รถรถพรีเมียม
พรีเมียม อุ้ยโดนมาแล้วหนึ่งนัด
ยินดีต้อนรับปรัชญาจาก
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับไผ่หลิว
บอกอะไรวะ
ดูลา
ที ดี มิด อ้าว เอ็ม ที ไปทำอะไร ถ้าไม่ เอ็ม ที เราไม่ขยับไปเยอะนะ
กำบัดได้เลย
กูออกไม่ได้สุกี้มิฮาเรา
มึงโดนพาโดโลแน่
ไอเฮียทีไอ เคอ่า
อือหือ
ทุกคนตกใจยังไง
โอ้ยเฮีย หกสอง
แล้วดูหกสองฝั่งเรา เอ เอฟ เค นะเว้ย เอ เอฟ พี เอ เอฟ เค ลาก่อน
เล่นซิงชิว
ซิงชิวเซียงหลิงเป็นเน็ต
ใช่ไม่เล่นเล่นเลยใช่ไหม
โอ้ อ๋อ trash เอ็ม ที โอ้โห ถ้ามันอยู่นี่เราก็น่าจะเล่นได้เล่นไม่ได้เลยไปไม่ได้สปอตไม่มี แปดสาม ที ดี มิด
ส่วนมาออกไปเที่ยวแล้วนะ สี่บอกไม่ต้องมา เดี๋ยวตีห้ามันมาเคาะประตูอีก
ใช่เหรอ มันเคาะประตูทีห้าเหรอ
อืม
อะไรเนี่ยมีอย่างงี้ด้วย อ่ะ เฮ้ย ข้างหลัง เออเอโอ เอโอ เฮ้ย อย่านะ ไม่ โอ้ยอมละให้กูไม่หมดละ หมดเกลี้ยงละ <laughs> กูลืมปิด booster ใช้หมดเกลี้ยงเลย เฮ้ย ถามจริง autoload อย่างเยอะ <laughs>
มันสั่ง
ต้องเป็นอะไรกับการ โอ้โห ทีมมัน ทีมมัน autoload แทบเกือบทุกคันอะยกเว้น เจ จี อะอะไรวะน่ะ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบเลย
แต่เราได้เปรียบนะ
เหรอวะ
เพราะรอบรอบอันนี้เราเร็วกว่า
โอ้ยเร็วกว่าไม่กี่วิเอง ห้าสิบ บี มันช้ากว่าหน่อยนึง
<laughs> แล้วนะออกกู ดิฉันคือ สายลับนาตาชาโรมานอฟ
โลมาโน
เพราะว่า ไป
อืม
อืม แต่ระวัง เจ จี นะ มารับประกัน เจ จี แถมตอนนี้ทีมเราหายหมด ทีมเล่นดีๆหน่อยดี ทำอะไรกันหมด สวยอยู่ อะไรวะ ดองกิลอด <laughs> มันด่าเราเว้ย มันด่าเรา
ผิดอะไรอ่ะ
ผิดตรงไหนอ่ะ
ฮะ พวกมึงก็โปโลยอย่างเงี้ยอ่อนนูไปอะ
อืม I have to say nice team ก็จริงอ่ะ เราโคออกกันยิงไง <coughs> น่ะ ไอตีห้าสิบ บี อ่ะ ไม่ใช่ตีห้าสิบ บี นี่หว่า มันไม่ได้มาด้วยกัน ไม่โดนละหนึ่ง Reloading
ติดระวังเจจี
Oh my gosh
ถึงตีมันมันซ่อมแล้ว
อืม
ไม่ ห้าสิบ บี
<laughs> มันยิงกูไปนัดหนึ่งกูไปทางนั้นไปไปล่อ ให้
Oh my god อ่ะ เอ้า
นี่คือดีโอ้ย
เฮ้ย นี่ อืม มึงเจอตี้ดองกี้หลอดไปดิ อืม จุก
เฮ้ยจุ๊ก หนึ่งศูนย์หนึ่งสเลบ ปุ๊บ สะพานรอ
จริง
อ๋อชน
อือ
โอ้ไม่ได้เปรียบมันถ้าไม่ได้ยิงมันเล่นลำบาก
<laughs>
ไหนว่าใครว่าใครดองกี้วะไอ้พวกไม่ damage ไม่ถึงหนึ่งพัน เนี่ยดองกี้เนี่ยเก่งแต่ปาก
เออ
เจอ นินจาลานินจาดำเลย
นินจาดำ
จาดำมันคือโอ๊คเลย
อืม
เลยเราเรียกเห็นลิงจาดำตายห่าไปแล้วโคตรเหี้ยเลย คือการผสมผสานระหว่างนักสืบไทยนะกับ
นินจาดำตายแล้ว หารู้ไหมว่ามีร้อยยี่สิบสองกำลังวิ่งอยู่ข้างหลังสองคัน ประเทศจีนได้ส่ง ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งไปโจมตีเป้าหมาย
เว้ย <laughs>
เออแปดร้อยอ่ะ เอ๊ะเหมือนเหมือน H เหมือน ที ดี มายิงเลยหนึ่งแปดหนึ่งมันหนึ่งหนึ่งแปดสามมายิงเลย เฮ้ยจุ๊บ
เอ้ยเอ้ยไม่โดน ไหลยาว
ไหลยาไหลยา
อุ้ย อุ้ยเฮียกูตาย
เอา เฮ้ย อืม
Smash bro ตื้อ
Smash bro
โดนชนตายอ่ะ
เชียร์ฮาร์ดได้แท็กตายแล้วเจ้าของสแตนจะตายด้วยเอ้ไปละ
เออเดี๋ยวเราเอสทีเอสทีเราได้ดันเนี่ย ไม่หันไปเล่นเราหมดเลย
อืมเชียร์ฮาร์ดได้แท็ก
มีแบทแชทด้วยเฮีย
เล่นอย่างยากเลย แค่ทำคนประจำวันกูยังทำยาก
ไงก็ได้เปรียบอาคาร
รู้แล้วทำไมคนเล่นใหม่ไม่อยากเล่นกัน
เกมอะไรวะ
ชินชิน
เกนชินนั่นนะ
ไม่ละ
เกนชินล่าสัตวรรษอะนะ
อินชิลล่าตะวัน
อืม
นักล่าตานักล่าอาหาร
อืม
เมื่อแต่รหัสในฟาร์มมีตัวเล่นง่าย
เกนชิน
ตัวบทเล่นง่าย
โกลเด้นวิงอ่ะ โกลเด้นวิน สายลมทองคำ
หมอยทอง เฮ้ยกด กดคุณดาวให้มันได้ เชี่ยปาแม่งมีเบเน็ต
เบเนตอะไร
เอาจัดจัด โอ้โหเล่นยากเฮียเฮียเลยครับ ตัวละครแม่งนอน
ขยับขยับขยับ
นี่ไหนเนี่ยเอนตี้เนชั่นแนล
ขยับเข้ามาสิ จุก
เฮ้ย กูจำได้ว่าเมื่อก่อนไม่มีปืนกลนะครับมีแล้วเหรอ
ข้างไหนวะ
ปืนกล
มีแล้ว
ปืนกลบนป้อมห้าเจ็ด
มีแล้ว
แย่แหละ กูตายละว้า ตาลาบา
สิบทีพี เฮ้ย
โอ้มันอยู่ถูกที่ไม่ได้นะยิบเละ ป่วยอะไรล่ะ
<coughs> โอ้โห มันเอามันเอา
อีท่าจี
อีท่าจี
เฮ้ยเฮ้ยปอด จะมาเอากูไอ้เหี้ย ว่าแล้วกูดักไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรล่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันโดดมาหากู
อืม ริป
กูตาย
อาร์ ไอ พี ฝากด้วยนะอมาดัส หรืออันดามันวะ โอ้แล้วดูดี ทีดีมันได้เปรียบอะพี่ เออ ทีมันก็ดันไม่ฉลาด
อีแค่อี สี่ อะ ยู เอ เว้ย
ใช่เว้ยแต่คือตอนเนี้ยกลัว อี สี่ มาก ยา โหลด เอส ที บี อะไรวะ เอ้ย เอส ที บี ใจเย็น โอ้ยเหลือเลือดสี่ร้อย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห เฮ้ย เอส ที บี เฮ้ย <laughs> เอามันแหลก
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันไม่รู้เอ้ยเขา
เอือ ไปละ
มัน damage เบาจังวะ
ก็ปืนมันไม่ใช่ร้อยยี่สิบสองแท้จริงไงร้อยยี่สิบสองกากๆอะไรวะ damage มันไม่เยอะหรอกเว้ยต้องต้องเป็นปืนแบบ สองนัดอะ นี่เป็นปืนสามนัดยังไม่ได้ปั้น เพิ่งได้มา โอ้โหแล้วดูเลือดไอ้พวกนั้นอย่างอย่างน้อยอะ
เฮ้ยไหว
อ่า โอ้กูตายดิ เอ้า แล้วทำไมหนึ่งหนึ่งสามมัน เลือดเต็มทำจริงไง โคตรจะแรง ลง รถเมตา
ช้างคืองานจังวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไล่คนเดียวโดนไปสองเครื่องไอ้
ถอยหลัง
พ่อมึง
เฮ้ยถอยหลังได้นี่หว่าลืม โอ้หนึ่งหนึ่งสาม camper เฮ้ยเด็กแคมป์ไอ้บูมแคมป์อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห แคมป์เกิน ถ้าเกิด ไอ้เหี้ยเราไปตรงโน้นคนเดียวแล้วนะโก้จัดเลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูเคยไป เฮ้ยเชี่ยมีคนมากลาง
ใช่เหรอรู้ได้ยังไง
มันปลอดกู
What อืม
อะไรอ่ะแบ็คแชทอะไอ้เหี้ยมันมันวิ่งชิ่งเฉียดกลางอะ
ไม่จริง ห้าสิบทีพี
นี่ไง มาเลย
ไปไม่ได้เลยวะติด
เห็นกูคนเดียว
ไปไม่ได้ ติดเอ็ดคอน เอ็ดคอนถอยเดินหน้า เจอกันทีดี
กูกูถ่วงไม่ให้ล้าน แบ็คแชทไปละไอ้เหี้ย
ไม่รู้ทีดีอยู่ไหนเลย ไม่อยากเสียเลือดฟรี
โอ้ไปช่วยยิงไม่ได้ จูกีมีฮาเรา
ดูอีร้อยเลย
พาโดลูพานโดลู
งอกช่วยยิง อีร้อยมันสิ้นมาแล้ว
เยี่ยอ๋อเรากูแล้วจบสิ้นแล้วแนวป้องกันนี้ เนี่ยแหละ
อือหือ แล้วทีมเราไม่มีตัวจูกด้วย เล่นยากอยู่ What the fuck is that? โอ้ยพลรถ กันไว้ต้ม มึงทำดีสุดแล้วเว้ย ลาก่อน
เอว
ฮะ โอ้อีร้อยมา แล้วปืนก็ยังยิงเข้าด้วยนะ เหลือจะพัง สละได้ดีมากเพื่อน
อุ้ย หน้าหลุดได้ไงวะ
เฮ้ย คอนเวย์
นะฮะ ซาบดามิงนา
มีนากัมปาเตเน่
ยาย
เย้ ผู้พ้องของฉัน อืม
อือ ไม่ใช่เอาเสร็จรวยจัดเลยลูกทองแจกลูกทอง
เหลือนั้นเดียวแล้ว โอ้โหเหลือสามห้า ก็ยังเหลือให้กูนะ
เนี่ยแม่งเอาสินแม่งรวยจัดอะแม่งแบบใช้พลังของพรีเมียม
หมด หมด เป็นซากเลย กูยิง เอ้า โอ้โห สู้อีร้อยไม่ได้ คันมือเปราะบางเกินไป